เรียนคณะกรรมการทุกท่านนะครับ กระผมนายอรัญ วรรณพฤกษ์นะครับตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านกระบี่นะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับโมเดลในการจัดการเรียนรู้นะครับ โดยวันนี้นะครับใช้ชื่อโมเดลชื่อว่า ophec model นะครับเพื่อพัฒนาทักษะการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะครับ สำหรับความเป็นมาและความสำคัญนะครับในการออกแบบนะหรือว่านำเสนอโมเดลนะครับก็คือเนื่องจากว่าในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับเป็นวิชาที่จะต้องใช้ทักษะนะครับในการทดลองจำนวนมากนะครับ จากการสังเกตนะครับในห้องเรียนพบว่านักเรียนนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับมาไม่มีทักษะในการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะครับทำให้ส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับ แล้วก็ความเข้าใจนะครับ หรือกระบวนการวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับทำให้นักเรียนไม่สามารถที่จะ ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ ในการทำการทดลองหรือว่าการออกแบบการทดลองได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมจึงมีแนวคิดนะครับที่จะพัฒนาทักษะการทดลองทางวิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยใช้ รูปแบบโมเดลในการพัฒนาก็คือ ophec model นะครับในการ พัฒนานักเรียนนั่นเองครับ ครับสำหรับวัตถุประสงค์นะครับในการพัฒนารูปแบบโมเดลนะครับหนึ่งก็คือเพื่อให้นักเรียนนะครับเกิดทักษะในการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะครับ2นะครับเพื่อให้นักเรียนนะครับฝึกใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับในการแก้ปัญหานั่นเองนะครับ เรามาดูวิธีการนะครับ เราจะแบ่งวิธีการออกเป็น 5 ขั้นตอนนะครับ นั่นก็คือตามรูปแบบโมเดลนะครับ โดยจะใช้รูปแบบ ophec model นะครับ ใช้ว่า ophec model นะครับ โดย O ตัวแรกนะครับมาจากคำว่า observation นะครับ observation ก็คือมาจากการสังเกตนะครับ เราเห็นสิ่งต่างๆในรอบตัวเรานะครับ ก็ใช้ประสาทสัมผัสนะครับในการสังเกตไม่ว่าจะเป็นใช้ตาดูนะครับ ใช้หูฟัง ใช้ จมูกนะครับ ดมกลิ่นนะครับ ใช้ลิ้นชิมรสนะครับ ข้อมูลต่างๆก็ได้จากการสังเกตนะครับ ส่วน P ตัวที่2นะครับมาจากคำว่า problem นะครับ เมื่อสังเกตแล้วนะครับก็จะเกิดปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่สงสัยนะครับ สาเหตุของปัญหานั้นมาจากไหนนะครับ จะนำไปสู่การ ค้นหาคำตอบต่อไปนะครับว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็จะให้นักเรียนนะครับตั้งปัญหาว่าเพราะอะไรนะครับ ส่วนตัว H นะครับมาจากคำว่า hypothesis นะครับก็คือการตั้งสมมติฐาน เมื่อนักเรียนเกิดปัญหาแล้วนะครับ ก็จะตั้งสมมติฐานนะครับ ก็คือการคาดคะเนคำตอบไว้ล่วงหน้านะครับ ซึ่งการคาดคะเนนี้นะครับ นักเรียนจะต้องอาศัยประสบการณ์เดิมนะครับ หรือความรู้เดิมนะครับ ในการช่วยในการตั้งสมมติฐาน ซึ่งจะนำไปสู่การหาคำตอบของปัญหานั่นเองครับ ส่วนตัว E นะครับ ตัว E มาจากคำว่า experiment นะครับ ก็คือการทดลองนะครับ ซึ่งเมื่อเราตั้งสมมติฐานแล้วนะครับ เด็กๆก็จะได้มาออกแบบกิจกรรมการทดลองนะครับ ซึ่งการออกแบบการทดลองนะครับ ก็จะใช้ กระบวนการใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับ โดยเราจะให้บันทึกให้ออกแบบบันทึกผลการทดลองนะครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อมีการทดลองเราต้องมีการบันทึกผลการทดลองนะ เราจะต้องให้เด็กๆนะครับได้ ออกแบบตารางบันทึกผลการทดลอง หรือใช้วิธีการใดก็ได้นะครับ ในการที่จะออกแบบการบันทึกผลการทดลอง ซึ่งจะนำมาสู่การหาข้อสรุปนะครับ สำหรับตัว C นะครับ ตัวถัดมามาจากคำว่า conclusion นะครับ conclusion ก็คือการสรุปผลนะครับ เมื่อเด็กๆนะครับได้บันทึกผลการทดลองแล้วนะครับ ก็จะมาสรุปว่าจากการบันทึกผลการทดลองนั้น เราสรุปได้ว่าอย่างไรนะครับ เราก็ใช้ข้อมูลนะครับจากที่เราออกแบบการทดลองนะครับในการทดลองนะครับ และก็อันนี้ก็คือ รูปแบบนะครับโมเดลของ ophec model นะครับ ซึ่งจะพัฒนาทักษะการทดลองทางวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ ซึ่งผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับหนึ่งก็คือนักเรียนนะครับได้ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับในการแก้ปัญหาต่างๆได้นะครับ2นะครับ นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการในการทดลองนะครับ สามารถที่จะ บันทึกหรือว่าออกแบบกิจกรรมการทดลองได้ด้วยตนเองนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอนะครับ การพัฒนารูปแบบโมเดล ophec model พัฒนาทักษะกระบวนการ ทดลองนะครับทางวิทยาศาสตร์นะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ มีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็มีความเข้าใจนะครับในทักษะการทดลองนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ